วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเกม
Hotel
Hotel นะคะ เป็นอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยค่ะ
เสียงมันจะแตกไหมอะ ลองลดลงอีกก็ได้ เออมีเสียงมันต้องเอาหูฟังหูใส่ตรงนี้ด้วยมันจะได้ฟัง
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมากดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอากระเป๋าออกมานะคะ ปิดค่ะ แล้วก็เข้าไปในนี้เลยค่ะ นี่อันนี้เป็นชั้นแบบชั้นแบบยังไม่อันนี้ชั้นนี้มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคน ใส่หน่อยดิ
ก็ยัดเอาเองยัดเอาเอง
โอ้ ย
ถ้างั้น
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ครับ พอให้ได้ยินเฉยๆก็ได้ตัว อันนี้ออกไหม
ต้องจับอันนี้ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยว เราจะมาเข้าห้องของเรากันเลยนะคะ ก็ไป เดี๋ยวเราต้องเลือกตัวละครก่อนนะคะ เราจะเป็นตัวนี้นะคะ
นี่ไงป๊าป๊ายังยัดได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวเรา
หูเล็ก
ไปชั้นหนึ่งนะคะ โอเค โอเคนะคะทุกคน พอเดินไปตรงนี้นะคะ จะเห็นห้องนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวละครออกมาค่ะ แล้วก็นี่เป็นแบบนี้เป็น เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นห้องนอนกับห้องเล่นเกมนะคะ แล้วก็ เป็นเตียงนอนค่ะ แล้วอันนี้เป็นตู้ลับนะคะ เป็นตู้เซฟค่ะ มีทองกับอันนั้น กับเพชรนะคะ อันนี้เป็นตู้เย็นจิ๋วค่ะ
เดี๋ยวจะเข้า YouTube ไว้ให้แล้วเอาไว้อัพเองนะแล้วก็ค่อยบอก
อือฮึ
อะไรนะ
ปิดได้เปิดได้นะคะ
ค่อยมาไว้
อันนี้ เดี๋ยว อันนี้คือเราใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีแบบเปลี่ยนสีผมนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ เอิ่มให้ ตัวละครของเรานะคะ มานอนแบบนี้นะคะ ถ้าใครแบบมีเด็กนะคะ เด็กสองคน อันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ นี่สามารถนอนได้ค่ะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ เป็นพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ก็กดเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเกิดเราอยากให้ให้เป็นแบบค่ำเลยนะคะ ก็เอาอันนี้นะคะ ออกมาก็จะเป็นค่ำแบบนี้มืดสนิท ถ้าเกิดอยากให้เช้า ถ้าเกิดอยากให้เย็นก็จะประมาณแบบสีเหลืองๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอยากให้เช้าก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอเกมนะคะ นี่อันนี้เป็นที่อาบน้ำนะคะ เป็นผ้าม่านรูปเป็ดด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่เปลี่ยนสีผิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่แบบเอาไว้เราไม่รู้ค่อยรู้ อันนี้เป็นแปรง เอิ่มเป็นที่หวีผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สบู่นะคะ อันนี้เป็นแปรงสีฟันสองอันนะคะ อันนี้เป็นสบู่อีกนะคะ สบู่ล้างมือนะคะ ให้ชักโครกเปิดปิดได้เอาเปิดไม่ได้ อ๋อ ต้องให้คนนั่งก่อนนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย